กับสบายดีป่าลุงบัะจุกุจุคนจุมองจุบอลพอบฝั่งไทยื้ว่าพังลราเอฟซีถูกถูกทานมีกับพ่อพ่อกับซ่องน้องมิดคือเก่ามันนี้ดำหน้ายันมือแรงกับบรรยากาศแดดแน่ห่างมิวสะจ่อยกับบัมาดำซอยโอย ่วถาบ่าตาไปเอาบัจอยไปดน้องนีจะเป็นปลาลุเฮ้ยจเนปลล้น้องขีดว่าแท้น้องขีดนขีด่ยวดีน้องขีดเลยวายคือดำนะดำนาคือว่ายังคลได้น้องขีดลน้องขีดว่ายน้องขีดจะสวยเ้อปลาลูง <c oughs> น้องขีดดิมหน้ายามเลงเดอปาลุงดิมหน้าซอยน้องขิดน้องนิดน้องมิวแล้วกับโฟตาแล้วกับเมตาแล้วก็น้องมิดอัน เลยมาดามซอยกับเป็นกำลังใจให้น้องมิดแล้วก็เมตตากับทุกคนในทีมเมาเนี่ยแหละขอบคุณลหลวงนาเด้อเขามาหับส้มกับย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองน้องมิดเนี่ยเด้อปพาลูกขอบพระคุณลหลวงนาจา้าบิังไปสัมผัสน้องขีดก่อนเป็นไรน้องขีดเฮ้

พอตาฮะพอตาแซงนกขิดเดาบันนกขิดไยล้างไหมนกขิดเบิดเกะมาแล้วบดแกมาเดาขิดนกขิดวอลิสเดาปลาลุงภาพมันสั่นมันมั่วขอทอดคอภัยเดาปลาลูกน้ำมิดยังบอดใส่เครื่องใหม่ยังใส่เครื่องเก่าอยู่เครื่องใหม่นี่ยซื้อมาแล้วแต่ยังบอดทันใส่ น้องขิดน้องขิดกะสิเบิร์ระบาดได้น้องขิดได้ช่ท่านเลยบุันก็ยาวาันนาห้บักหญ่เพื่อสิเล่นา้ใหญ่เลยดํานาไ้นี่เล่เพื่อนเราสิไปลกกาเพื่อว่ เมตตาเมตตาเอากะมาเลยวสิตคิดว่เมตตาเอากะมาแล้สบายดีพีน้องสบายดีสุลสคุเดอสุนขสุนทรบอสไทยโดทางดานเอซี่จะดีถุกทานนี่กะดำนาแรงคือเก่าเมนดำนาแรงพรอบเจดำนาแรกรแมน ดำแล้วนี่เขากจะเปลกาเนะแล้วนี่จสเปลกาโตน้อยแมนโอ้แมนให้นี่ก็บดลายมัดติบเลย้นี่ก็บดอยู่ประมาณสี่สิบสี่สิบหาสิหมัด้าต้องใใหญ่ลิซ่ะยาว น้องขิดตัวพยายาช่วยบวมิดกับมา<น>ได้อวมิดคนน้องขิดเนี่ยแจักยังน้องขิดนะจมอยู่พอดีเอากับเป็นน้องขิดนะไ,ไ,ได้นำพ้นบอดำนานี่เหรใช่นำแต่งแต่งเอาไปเลยแต่งกะกูแห้งดอก ซื้อน้ำมันสิบพันชาพันดูเออจากน้ำหวยน้ำไฟน้ำรดนบ่อน้องมิดปหลัดปลาเย็นเย็นเย็น,ยน,ยน,ยนแมนปลาตะมวย มือดเออดีย๋ยวนี้พอถอดก็ไปเด้อปลาลุงออกตังไปหาปลาลุงเฮ้ยหาซมน้องกิบน้องมิดมิดจบกิบไม่ได้ปลาลุงขอบพระคุณลงนะจ้าน้องคิดจอบอยังไงล่ะน,น้องคิด chọp chỉ nhìn hoa ít bò hoa chẳng đầy nó khít và chọp chỉ nhìn hoa chứ nông khít và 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 muốn nó nó mà dễ đẹp lắm ấy họ à, hả phận phận nữa nông khít phận nữa đấy mà còn phận bên nhiều ai cộng hả nhá phận luôn mà còn nhang gì đấy mà còn à เี้ยอยู่ปฐมนี่น้องมีแต่พ่อคู่ปีเลยอยู่ประทมนะสีเดงแบบไมอนังสีฉลองให้ใช่ไหมเฮ้แล้วให้สีฉลองให้นี่เต้นเต้นเต้นเพื่อนเราเราซื้ออะ้รนะขึ้นให้สีฉลองให้เลยนี่นะฉลองกะบอสสีฉลองให้เลยเกกินยังซื้อให้เาพ่อนรึ น้องขีดมาเสือ<ห> <laughs> พ่อโด,ดนน้าน้องขีดน้องขีดเพิ่นเสียไอ้กองน้องขีดนะ <laughs> ให้ปลาลูกให้หน่าแน่น้องขีด <laughs> นี่งามเลยกว่าปลาลุงบอเห็นหน้าปลาลุงกับบุห,หักบุแพงแลยน้องขีดน้องขีดน้องขีดให้เหยาะได้ปลาลุงเลยแท้เพิ่งกั้ยอยากให้เบิ้งทหเลหัก พันเทนดหยอกก็ชื่อนงคิดนะเฮ้ยเบิ้งหน้านงคิดเหนะอ้นงคิดอ้ตีดีล่คือนงคิดแสดงก็ชื่อเด้เหตุผลให้ก็หาปลาลูกเบิ้งน้าในตีใช่ไ ไม่ปลูกเบืองหนาแลยปลลูกก็บอกว่าซ่อยแล้วบูหัวไผ่เนาะบุหัวไผ่ชิมาซ่อยพะกับบุ่อยแล้วเนาะปลูกเลยน้องขีดนะเป็นห้องห้งก็บเบกซอยแล้วบหัวไผ่เฮ้ยจ้านาัจะมายังมาิวอ่ะ đi đây phết thì xe phết và trong đấy đâu khịt hả xì tăng, tăng mày tăng vào nữa đấy Cốp, cốp cọp à, đâu khịt đi Cốp, cốp à pe đu vào nhắn nhóm hả pe vào nhắn cứ chờ vào việc tăng nữa nè vợ Hãy subscribe cho ซื้อแฟนน้องขิดนี่มีแฟนน้องขิดนี่เหมืนอนยังแฟนตาได้น้องขิดนะแฟนตาขึ้นนำอารมณ์คนเด้แฟนผฟรมก็ขึ้นนะครับว่าจ้าเนื้อน้องขิดเด้เปล่าน้อหัวหมวนนี่แหละปลาลูกเ <c oughs> อ้แมนน้องขิดเป้าหยอกให้เชื่อน้องขิดนะแฟนนั้นเอ็ดจัดเราไปเชื่อเห็ดสเตรกตลกไปเชื่อน้องขิดเนะื้อ nhỉ phải vậy bỏ hai phọn hai pha lúc vừng nè chứ là phọn ngam mà chắc <laughs> phọn rồi ná thầy mẹ con phở ở xa đâm na nhầm lên đây hay đi đâu nhầm lên đây hai đi đây <laughs> แมนให้เดียวกับเบิรกล้าลายเท่ๆฮัทฮูแมนเบิรประมาณหาซิบมัดให้ใหญ่เลยให้แมนตอนเสาได้ซ้ำให้หน้าไม่ลุกอ่อนหน้าไม่ลุกอ่อนสะจ่อยมันซอยได้สะจ่อย จะอย่าลืมได้ชาจ่อยเอ้ยมื่อหนาสิให้แม่ใหญ่ไปสอนเราเด้อมื่อหนาชาจ่อยแม่ใหญ่ว่าหน้าข่อยได้ป่ะสันมาซอยข่อยได้ป่ะสันออื มะฮันนี่น้องมีกัญชิดอคอเจ้าคลิปเชีงที่นี่เนาะป่าลุงคลิปหนาพอกันไหมเขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิดในเด้อป่าลุงส่องเมตตานา้ำโดยถ้าน้องมิดว่าพิษพลาดประการใดก็คอมเมนต์มาเลยมาบอกน้องมิดแน่น้องมิีก็ยังบ่ฮู้ปานใด คอมเมนต์บอกน้องมิดไหนเด้อปะลุงไปแล้วสบายดี